เอาสีแดงหรือสีน้ำเงิน นี่ไม่ใช่คำถาม แต่มันคือคำพิพากษา ตำนานของอาคามันโตะเริ่มแพร่หลายในญี่ปุ่นช่วงหลังสงครามโลก โดยเฉพาะในหมู่นักเรียนประถมและมัธยม ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาเป็นใคร แต่เรื่องเล่าที่ตรงกันคือ เป็นวิญญาณชาย สวมผ้าคลุมสีแดงปิดหน้า ชอบปรากฏตัวในห้องน้ำหญิงมากกว่าห้องน้ำชาย และจะไม่โจมตีทันที เขาจะถามก่อนเสมอ คุณต้องการสีอะไร สีแดงหรือสีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงเลือด เหยื่อจะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม เลือดสาดทั่วร่างจนตัวแดงทั้งตัว สีน้ำเงินหมายถึงความซีดเย็นของศพ เลือดจะถูกดูดออกจากร่าง ใบหน้าซีดเหมือนศพขาดอากาศ แต่ถ้าเลือกตอบอย่างอื่น เงียบหรือปฏิเสธ ตำนานส่วนใหญ่บอกว่าจะถูกลากออกจากห้องน้ำและไม่เคยมีใครพบศพอีกเลย อาคามันโตะไม่สิงอยู่ที่เดียว แต่จะปรากฏในสถานที่ที่ทุกคนคิดว่าปลอดภัย ห้องน้ำโรงเรียนพบมากที่สุด มักเป็นคูหาสุดท้าย มักเกิดช่วงหลังเลิกเรียนตอนฝนตก หรือช่วงที่โรงเรียนเงียบผิดปกติ เด็กนักเรียนญี่ปุ่นจำนวนมากยอมกลั้นปัสสาวะ เพราะกลัวได้ยินคำถามนี้